ตอนที่ 11 โลกุตระภูมิ โลกุตระภูมิ คือภูมิหรือชั้นที่พ้นจากโลก ได้แก่พระนิพพานอันเป็นอมตะสุข เป็นสูงสุด เป็นเป้าหมายแห่งการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา โลกุตระภูมิหรือภูมิที่พ้นจากโลก มีทั้งหมดสี่ภูมิคือ หนึ่ง โสดาบันโลกุตระภูมิ สอง สกิทาคามีโลกุตระภูมิ สาม อนาคามีโลกุตระภูมิ สี่ อรหัตตโลกุตระภูมิ ปฏิปทาหรือข้อวัดปฏิบัติ อันยังให้ถึงโลกุตระภูมิได้แก่ วิปัสสนากรรมฐาน และลักษณะพระนิพพานนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยใจความว่า ดูก่อน เธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ธรรมชาติไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้ว มีอยู่ ดูก่อน เธอผู้เห็นภัยในสงสารทั้งหลาย หากว่าธรรมชาติอันไม่เกิดแล้ว ไม่เป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำไม่ได้แล้ว ปรุงแต่งไม่ได้แล้ว จักไม่มีแล้วไซร้ การสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยกระทำแล้วปรุงแต่งแล้ว จะไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลย หลักธรรมอันเป็นปฏิปทาให้ถึงพระนิพพานได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สาม สัมมาวาจา วาจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ตั้งสติชอบ แปด สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ย่อลงรวมเป็นสาม คือศีล สมาธิ ปัญญานั่นเอง สาเหตุการเวียนว่ายตายเกิด ตามหลักปฏิจจสมุปบาท พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับในนิคมหนึ่ง ในแคว้นชื่อว่ากุรุ พระอานนท์เข้าเฝ้าปรารภว่า ปฏิจจสมุปบาท ธรรมที่อาศัยกันและกันอย่างต่อเนื่อง เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง แต่เป็นของง่าย และตื้นของพระพุทธองค์ แต่พระพุทธองค์ปฏิเสธ และห้ามไม่ให้พูดเช่นนั้น พระองค์ตรัสว่า ปฏิจจสมุปบาท เป็นธรรมลึกซึ้งเข้าใจยาก สำหรับสัตว์ ไม่ล่วงพ้นอบาย ทุคติ วินิบาต หรือสภาพอันต่ำ สงสาร หรือการท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิด ธรรมดังกล่าวเป็นปัจจัยของกันและกัน ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง ความเกิด หรือชาติ เป็นปัจจัย จึงมีความแก่และความตาย สอง เพราะภพ หรือความมีความเป็น เป็นปัจจัยจึงมีชาติ สาม เพราะอุปาทาน หรือความยึดถือเป็นปัจจัย จึงมีภพ สี่ เพราะตัณหา หรือความทะยานอยากเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน ห้า เพราะเวทนา หรือความรู้สึกสัมผัส ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เป็นปัจจัย จึงมีตัณหา หก เพราะผัสสะ หรือความรู้สึก ความถูกต้อง เป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เจ็ด เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ รูปคือธาตุสี่ และปรากฏเพราะอาศัยธาตุสี่ นามคือสิ่งซึ่งไม่มีรูปร่าง มีแต่ชื่อ อันได้แก่เวทนา คือความรู้สึกอารมณ์ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เจตนา ความจงใจ ผัสสะ คือความถูกต้อง มนสิการ คือการทำหรือกำหนดไว้ในใจ แปด เพราะวิญญาณ หรือปฏิสนธิวิญญาณ คือธาตุรู้ ที่ถือกำเนิดในครรภ์เป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เก้า เพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ สิบ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป โปรดสังเกตว่า ข้อ เก้า นามรูป และข้อ สิบ วิญญาณ เป็นปัจจัยของกันและกัน แล้วจึงเกี่ยวเนื่องไปข้ออื่นอีก สิบเอ็ด เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สิบสอง เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา สิบสาม เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา สิบสี่ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน สิบห้า เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ สิบหก เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ สิบเจ็ด เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีความแก่ความตาย ที่สุดทรงสรุปว่า ข้อที่วิญญาณและนามรูปเป็นปัจจัยของกันและกัน ย่อมเป็นเหตุให้สัตว์เกิด แก่ เจ็บ ตาย จุติ อุบัติ เป็นเหตุให้มีทางแห่งคำเรียกชื่อ เป็นทางแห่งการพูดจา เป็นทางแห่งการบัญญัติ มีการรู้ด้วยปัญญาและมีวัฏฏะ คือความหมุนเวียนว่ายตายเกิด เป็นเหตุให้มีการบัญญัติอัตตาตัวตน ผู้รู้แจ้งความจริงย่อมไม่หลงติดในบัญญัตินั้น ข้อพิสูจน์เรื่องตายแล้วเกิดใหม่ ในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้ เราสามารถพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง หรือหลักฐานที่ปรากฏในปัจจุบัน โดยไม่ต้องอ้างคัมภีร์ หรืออ้างตำรา หรืออ้างพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็สามารถยอมรับเหตุผลตามความเป็นจริงได้ เพราะการเวียนว่ายตายเกิด และภพภูมิต่างๆ ที่ยืนยันไว้ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น เป็นกฎธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เราจะเชื่อหรือไม่ ก็ตามกฎธรรมชาติแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ก็มีอยู่แล้วอย่างนี้ พระพุทธเจ้าของเราจะตรัสรู้หรือไม่ก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติของมัน แต่ว่าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงเห็นแล้วก็ตรัสยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง เพื่อไม่ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายประมาทในชีวิต เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ความตายเท่านั้นเป็นของแน่นอน ข้อพิสูจน์เรื่องตายแล้วเกิด เท่าที่ค้นพบและมีหลักฐานยืนยันให้เชื่อถือได้ ในปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันสิบอย่างคือ หนึ่ง คนระลึกชาติได้ ซึ่งข้อพิสูจน์ข้อนี้มีตัวอย่างมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สอง คนผีเข้า ข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า ถ้าวิญญาณไม่มีแล้ว ผีจะมาเข้าคนได้อย่างไร สาม เทวดาเข้าทรง เรื่องนี้เป็นที่ทำกันมากในปัจจุบัน เช่นการทรงเจ้า หลวงปู่โน้นเข้าหลวงปู่นี้เข้า เป็นต้น สี่ การสะกดจิต ในวงการแพทย์ปัจจุบันใช้กันมาก ถ้าจิตวิญญาณไม่มีแล้ว จะมีการสะกดจิตได้อย่างไร ห้า การสะกดจิตย้อนภพ ได้แก่ การสืบประวัติย้อนหลังไปถึงชาติก่อนได้เป็นอย่างดี ค้นพบครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา หก เด็กอัจฉริยะ ได้แก่เด็กที่ฉลาดเกินกว่าเด็กธรรมดา มีทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นเด็กที่อายุน้อย คำนวณเลขที่ยากๆได้โดยไม่ต้องบอก เจ็ด เด็กฝาแฝด คือเด็กฝาแฝดนั้นถึงจะมีรูปร่างที่เหมือนกัน แต่จะมีอุปนิสัยและจิตใจไม่เหมือนกัน แปด เรื่องผีและผู้เคยพบผี คนที่พบผีด้วยตัวเองนั้นมีอยู่มาก ผีก็คือวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วนั่นเอง เก้า พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านไม่เคยปฏิเสธเรื่องภพภูมิต่างๆและจิตวิญญาณเลยว่าไม่มี ท่านจะรู้เรื่องต่างๆได้ดี โดยเฉพาะภพหน้า และเรื่องจิตวิญญาณ โดยคนธรรมดาไม่สามารถรู้ได้เหมือนท่าน ถ้าไม่จริงท่านจะโกหกเราทำไม ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า คนเราตายแต่กาย แต่จิตวิญญาณไม่ได้ตายเลย สิบ คนตายแล้วฟื้น ในสังคมไทยเราก็มีมาก คนที่หมดลมหายใจ ญาติพี่น้องนึกว่าตายแล้ว กลับฟื้นคืนมาอีก ก็มาเล่าประสบการณ์ทางวิญญาณ ขณะจิตออกจากร่างไป ประสบนรกสวรรค์โลกหน้า แล้วนำมาเล่าให้ญาติคนทั่วไปฟัง เช่น พันเอกเสนาะจินตรัตน์เป็นต้น